ชื่อของนักแสดงและนางเอกสาวเบลล่า ราณีขึ้นเทรนทวิตเตอร์อันดับ1เมื่อเช้านี้ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ หลังจากที่เจ้าตัวสวมทักซิโด้ยาวสีขาวสุดเท่ร่วมเดินพรมแดงในงาน Red Sea International Film Festival 2022 ที่เมือง Jeddah ประเทศซาอุดิอาระเบีย หลังจากที่ได้รับเชิญเป็นตัวแทนนักแสดงไทยจากบุพเพสันนิวาส 2 ทางนี้สาวเบลล่าได้ร่วมเฟรมถ่ายรูปคู่กับ Park Hae Soo จากซีรีส์ดัง Squid Game อีกด้วย รวมไปถึงเซเลบคนดังอีกมากมาย แฟนๆที่ได้เห็นต่างเข้ามาคอมเมนต์แสดงความยินดีกันเป็นจำนวนมาก กับอีกก้าวความสำเร็จของสาวเบลล่ากันเพียบเลยล่ะค่ะ
Actually, I just arrived this morning and then I straight through here. Quite exciting and it's very interesting and can't wait to watch the film.